เลดี้แคสเซนดราอ้างตนเองเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์คนสุดท้าย โดยที่เธอผ่านการศัลยกรรมพลาสติกมาแล้วกว่า 708 ครั้ง ทำให้ร่างกายที่แท้จริงของเธอลดเหลือเพียงแผ่นผิวหนังที่ถูกขึงตึงอยู่บนโครงโลหะ โดยมีดวงตา ปาก และสมองที่ถูกเก็บไว้ในโหล เธอมีอายุยืนยาวกว่า 3,000 ปี ด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ที่ซับซ้อน และต้องได้รับการฉีดน้ำสารให้ความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิวหนังทุกๆ 5 นาที มิฉะนั้นผิวของเธอจะแห้งและปริแตก เธอปรากฏตัวบนสถานีอวกาศแพลตฟอร์มวันในปี 5,000 ล้าน โดยรับบทเป็นเจ้าภาพที่เชิญสิ่งมีชีวิตที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงจากทั่วจักรวาล มาชมการทำลายล้างครั้งสุดท้ายของโลก ด้วยดวงอาทิตย์ที่ขยายตัว เป้าหมายแท้จริงของเธอคือ เพื่อฆ่าแขกทั้งหมดและเรียกค่าไถ่เพื่อนำเงินไปบำรุงรักษาตัวเอง แต่ระบบปรับอากาศบนสถานีเสียหาย และอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอไม่สามารถได้รับความชุ่มชื้นได้ทันเวลาทำให้ผิวหนังของเธอเริ่มแห้งตึง และฉีกขาดสลายไปในที่สุด